มอบรางวัล TDIA Award สองพันยี่สิบสาม สมาคมอุตสาหกรรมขายตรงไทย หรือ TDIA จัดงาน TDIA Award สองพันยี่สิบสาม เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมใหญ่ ที โอ ที ถนนแจ้งวัฒนะ อาคาร เก้า กรุงเทพมหานคร โดยการมอบรางวัล TDIA Award สองพันยี่สิบสาม แบ่งการมอบรางวัลออกเป็น สาม ประเภทได้แก่ หนึ่ง รางวัลนักขายตรงดีเด่น หรือ TDIA Smart Leadership Award สอง รางวัลผู้นำดาวรุ่งแห่งปี TDIA Rising Star Award สาม องค์กรที่มีผลงานและมีประสิทธิภาพยอดเยี่ยม Smart Performance Company Award โดยผู้ที่ได้รับรางวัลมีดังต่อไปนี้ รางวัลนักขายตรงดีเด่น หรือ TDIA Smart Leadership Award ได้แก่ หนึ่ง คุณเบญญาดา นิธินันทิกร สอง คุณตรีวิทย์ โพธิวงศ์ สาม คุณจักริดโตกระโทก สี่ คุณปวีณรัตน์ กีรติศาสตร์ ห้า คุณพิรยาพร สุดทำนอง หก คุณไตรสิทธิ์ พิริยะเมธนนท์ เจ็ด คุณสิทธิศาสตร์ ตั้งอยู่ แปด คุณอิสราวาริยศ เก้า คุณถนอมพร ประนมัง สิบ คุณอธิภาบุญประเสริฐ สิบเอ็ด คุณทองจันทร์ สิมมาโคตร สิบสอง คุณพงษ์ณัชกร ผลภูลธนา สิบสาม คุณอัศวพงศ์กุลบุตร สิบสี่ คุณนวลอนงศรีทา สิบห้า คุณภูนสุขมูลเอก สิบหก คุณเสนอเพชรคงทอง สิบเจ็ด คุณอวิรุธมูลเอก รางวัลผู้นำดาวรุ่งแห่งปี หรือ TDIA Rising Star Award ได้แก่ หนึ่ง คุณหนึ่งฤทัย ทาคายานิกิ และคุณวีระเดช พลอยจิรชัย สอง คุณฐานิต ไพศาลธนธีรกุล สาม คุณสดานันท์ทองนำ สี่ คุณสุภมนทันใจ ห้า คุณไปรยาคมศิลป์ รางวัลองค์กรที่มีผลงานและมีประสิทธิภาพยอดเยี่ยม Smart Performance Company Award ได้แก่ หนึ่ง บริษัท Crystallize Production จำกัด สอง บริษัท เค วี บี Global จำกัด สาม บริษัท Covic Test International ประเทศไทย จำกัด สี่ บริษัท Simple Five จำกัด ห้า บริษัท Nap Biotech จำกัด หก บริษัทบุญนำพาประเทศไทย จำกัด เจ็ด บริษัท พี เค Interface จำกัด แปด บริษัท พี ไฟว์ Charming จำกัด เก้า บริษัท Modern Class International Cosmetic จำกัด สิบ บริษัท Vega Natural จำกัด สิบเอ็ด บริษัท จัมโบ้เอ สองห้าศูนย์เก้า จำกัด และพันธมิตร นายพงกฤษ องค์สิริวัฒนา นายกสมาคมอุตสาหกรรมขายตรงไทย หรือ TDIA กล่าวว่า การจัดงาน TDIA Award สองพันยี่สิบสาม ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญที่จะช่วยยกระดับให้กับอุตสาหกรรมขายตรงไทย โดยมีแผนว่าจะจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องในปีต่อๆไป นอกจากนี้สมาคมยังมุ่งมั่นที่จะเป็นศูนย์กลางการร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในการส่งมอบความรู้ที่เป็นประโยชน์ สร้างการตระหนักรู้ ส่งเสริมการสร้างอุตสาหกรรมที่ดีต่อไปอย่างยั่งยืน